ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันแล้วก็มองไว้ไกลอยู่แล้วแหละ นี่จะมาวิ่งเล่นแบบอ่ะเดี๋ยวอีกปีนึงเลิกกันเขาไปหาใหม่อะไรไม่ใช่แต่ต้องศึกษาให้ดีนะ ผมพร้อมที่จะเสี่ยงเงินก้อนนี้ถ้ามันกลายเป็นศูนย์ผมเดือดร้อนไหมผมไม่เดือดร้อน
ธุรกิจหน่อยเป็นไงบ้างร้าน
ร้านที่สองใช่ไหมตอนนี้ก็มีร้านอาหารสอง สองที่แล้วเนาะแล้วก็มี ก็ไปไปได้ดีครับไปได้ดีแล้วก็แล้วก็คนเยอะนะครับตอนนี้แล้วก็มีทั้งธุรกิจกับคุณหลุยเฮสอีกคุณแบงค์อาทิตย์อีกก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีข่าวดีอีกอันนึงอีก มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวดีเรื่องธุรกิจ
ข่าวดีนี่คือ เออเอาอีกก็คือเหมือนเราจะผันตัวเป็นนักธุรกิจแล้วนะ
เอ่อก็ต้องทำเนาะเราเราธุรกิจมันมั่นคงมั่นคงกว่าเราก็ต้องรีบทำเพื่อแบบมั่นคงให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็มีเป้าหมายอยู่นะทุกวันนี้
อย่างการทำธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงเนาะเราแบบกลัวในตรงนี้ไหมหรือว่ายัง
โอ้กลัวอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนกลัวอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเนี่ยแล้วเราไม่เริ่มทำเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ในความคิดของเราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ work ไม่ work มันอาจจะ work ก็ได้เห็นบางคนไหมทำแต่ต้องศึกษาให้ดีนะบางคนเขาทำแบบทำแล้วก็เอ้ย work เฉยเลยบางคนแบบอะไรแต่ต้องศึกษาให้ดีจริงๆเราต้องดูว่าผมพร้อมที่จะเสี่ยงเงินก้อนนี้ถ้ามันกลายเป็นศูนย์ผมเดือดร้อนไหมผมไม่เดือดร้อนผมก็เลยอ่ะลองดูลองดูลองดูไปเรื่อยๆอันไหน work เราทำเต็มที่อันไหนไม่ work เราหยุด
เอออย่างอย่างการที่แชปเองก็คือทำธุรกิจมาเยอะเนาะแบบมันมีบ้างไหมที่แบบขาดทุนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง มันมีก็คือแต่คือที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่มีอันไหนที่เรายกเอ่อหมายถึงว่าเจ๊งหรืออะไรแต่ว่ามันมีช่วงที่แบบอาจจะแบบไม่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 พอใจไม่ตรงเป้าเราก็ต้องรีบแก้ให้เร็วที่สุดมาปุ๊บอันนี้เอ้ยเห็นตัวเลขแล้วว่ามันไม่โอเคเราก็ต้องแก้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 อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีปัญหาทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะทุกๆธุรกิจคือมันมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดตั้งแต่แรกแต่ว่าเราต้องแก้ให้เร็วที่สุดหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยหาคนนู้นคนนี้มาแบบเต็มที่คือต้องต้องทำอ่ะต้องทำไม่ไม่งั้นเราไม่รู้จริงๆว่าว่าอันไหน work อันไหนไม่ work
อย่างในส่วนของแบบตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยที่ที่พี่ก็คือลงไปทำเองด้วย
ทำเองทุกอย่างครับทำเองทุกอย่างคือไม่ได้แบบว่าเอ่อจ้างแล้วก็ปล่อยไม่มีอันไหนเลยทุกอย่างจะลงไปดูเองแบบทุกอย่างเพราะว่าเราอยากรู้หนึ่งคือเราเรียนรู้ไปด้วยจากผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำอยู่ให้เราเราก็จะแบบเอ้ยไปเรียนรู้ไปฝึกศึกไปฝึกไปไปไปฟังไปไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าธุรกิจเยอะมากเรา manage ยังไงทั้งหมดให้มันได้
ก็ สำหรับผมนะผมจะสมมุติว่าอะไรเริ่มลงตัวก็จะเริ่มเริ่มเริ่มปล่อยตรงนี้ลงแต่ก็ดูตลอดนะแต่ว่าอันไหนที่มันยังไม่ work หรืออันไหนที่มันต้องต้องได้รับการดูแลเต็มที่เราก็จะเอาเวลาตรงนั้นให้มากที่สุด สำหรับอะไรก็ต้องต้องแบ่งเวลาเพราะว่าเราไม่สามารถดูทุกอย่างพร้อมกันได้เราต้องดูว่าอันไหนแบบไปได้อันไหนไปไม่ได้อันไหนอะไรยังไงต้องช่วยกันดูครับซึ่งก็โชคดีที่หุ้นส่วนทุกๆคนก็ช่วยๆกัน
อืมแบบทำธุรกิจเยอะขนาดนี้แล้วงานในวง งานแบบว่า ก็คือยังคงทำต่อไป
ทำก็มีละครตอนนี้ก็ถ่ายหนังเนาะแล้วก็ นั่นแหละก็ทำทำแต่ว่ามันมันมันควบคู่กันไปเนาะมันต้องแบบทำอย่างเดี๋ยวสมัยเนี้ยทำอย่างเดียวมันไม่พอแล้วอะมันต้องทำหลายๆอย่าง
แล้วคืออันไหนคืองานหลักงานรองของเราตอนนี้
ตอบไม่ได้จริงๆก็คือเราเราทำทั้งคู่เลยตอนนี้ก็คือในช่วงที่เวลาที่ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ว่างนะสมมุติว่าละครปิดกล้องเนี่ยไม่ได้ว่างเลยเราก็ทำทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเหมือนเดิมแต่เพียงแต่อาจจะแบบ มันก็โฟกัสกันคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คืองานในวงการเราก็จะ อ่ะอย่างอย่างแผนงานในวงการเราจะแบบเฟดไปตอนไหน
ไม่ยัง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 ไม่มี plan ที่จะ fade ออกเราตอนนี้เรายังแบบสนุกกับทุกอย่างอยู่เราก็ละครมาเรารับก็จ้างได้นะครับก็ยินดีก็ตอนนี้เราก็ได้หนังแล้วจริงๆหนังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เติมไฟให้เราอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราเล่นละครมาหลายปีแล้วแต่ทีเนี้ยเรา มันไม่มีความแบบเขาเรียกว่าไงอะมันเริ่มไม่ตื่นเต้นกับบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นหนังอะกลายเป็นว่าก่อนจะมาบวงสรวงหนังก่อนจะมา fitting หนังอะ เราตื่นเต้นแล้วเรานอนไม่หลับอะ มันไม่ได้เป็นมานานแล้วแบบที่เราตื่นเต้นแล้วแบบเฮ้ยพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบมันตื่นเต้นอะมันมันมันเหมือนกลับเป็นเด็กใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมันเออมันสนุกอะ
อ่ะถามถึงกำลังใจของเราเป็นยังไงบ้างกำลังใจก็ดี
ครับ ดีครับตอนนี้กำลังใจดี
เป็น partner ในธุรกิจ
เป็น partner ร้านอาหารใหม่ก็เป็นเป็น partner ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้มีเดี๋ยวรอเขาพูดเองดีกว่าว่าจะมีอะไรก็ ก็เร็วๆนี้ตอนนี้ก็ ก็ดีครับตอนนี้ไม่ไม่ทะเลาะกันเลยหนึ่งปีที่ผ่านมาก็สบายใจดี
มีของเรื่องธุรกิจเข้ามาด้วยอย่างนี้มันแบบ
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าถ้ามันช่วยกันได้ก็ก็ได้วันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าทะเลาะกันหรืออะไรกันเนี่ยเราจะไม่ไม่เราแยกแยะได้ว่าอันไหนคือส่วนตัวอันไหนคือธุรกิจการงานอะไรอย่างเงี้ยผมผมเชื่อแยกแยะได้
ก็คือไม่เอามารวม
ไม่เอามารวมกันครับ
อย่างตอนนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งปีใช่ไหม
หนึ่งปีประเกือบๆหนึ่งถ้าถ้าคบกันเนี่ยเกือบๆหนึ่งปีเพราะว่าคบกันวันเกิดเขาเนาะก็เกือบๆปี
เป็นยังไงบ้างได้เรียนรู้อะไรกันยังไง
สบายอะเพราะว่าเราพูดคุยกันหมดเลยเอ่อแบบอยากอยากได้อะไรบอกอยากอยากไม่พอใจอะไรบอกไม่ไม่ชอบอะไรบอกแล้วก็ถ้าเกิดทำผิดขอโทษ เอ่อให้อภัยมันมันเป็นการมันง่ายมันดูง่ายๆอย่างงี้เลยอะเราทำเขาไม่พอใจเราก็เฮ้ยไม่พอใจอะไรเขาก็บอกๆๆๆเราก็เฮ้ยขอโทษนะไม่ตั้งใจแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ให้แค่เนี้ยจบไม่ทะเลาะกันต่อ
เหมือนความรักครั้งนี้เรามองไว้ยังไงบ้างแบบ
เราก็มองไว้ไกลอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาอายุเยอะเนาะเราไม่เหมือนแบบยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่จะมาวิ่งเล่นแบบอะเดี๋ยวอีกปีหนึ่งเลิกกันค่อยไปหาใหม่อะไรงี้ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาอายุเยอะเราต้องคิดให้มากคิดให้มากเวลาจะทำอะไรต้องคิดให้มาก ครับเพราะว่ามันเป็นเวลาของเขาแล้วด้วย
เรื่องของอายุ เรื่องของอายุมีปัญหา
ไม่มีครับผมเป็นคนชอบชอบคนโตกว่าอยู่แล้วพอเขาโตกว่าแล้วเขามีความคิดที่โต มันก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาอะไรคือผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งเนี่ยผู้ชายอะเวลามีแฟนเด็กเนาะเวลาแฟนแบบ เขาเรียกว่าไงอะไม่โอเคอะไรบอกอะไรมาผู้ชายจะมีความมีอีโก้เฮ้ยแฟนเราเป็นผู้ชายอะผู้หญิงห้ามพูดอะไรอย่างงี้กับเราเราต้องแบบนำสิแต่พอเขาโตกว่าเขาพูดมาเราสามารถยอมเขาได้ก็เขาโตกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเราไม่ต้องมีอีโก้ไม่เป็นไม่ต้องเป็นแบบช้างเท้าหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ